สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ได้
วันนี้พบกับหลิวสันป่าตองเจ้ากับคณะคอมโบชุดที่สามนะเจ้าเนาะ
พ่อ พันหูเจ้ากันเยอะมากเลย
ไหนอี
รู้จักอีกับอีกี่เหล่าละ
กูโหยเจ้าได้หรอ
ถ่ายทาเก้าละ
เข้ามาเป็นป้านาเขาจะมาเต้นเจ้า
หาตุกี้หาตุกี้อะไรเงี้ย หาตุกี้นะ
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
กี่นะ
เอาไปคุมเลยพี่
มีแฟนเป็นพ่อหลวงมันแตกใบบานละมีแฟนเป็นกำนันจังมีเมียน้อย
อย่ามาเต้นหรอก ผมยี่ว่า อย่าเลย อย่า
มีแฟนอบตจะกลางอย่าต้อยมีแฟนเป็นน้อยหัวจะย่อยละนางสอสอสอจอนั้นเล่าบ่เมินตันเจ้าสปีเพียงตา
จับได้แล้ว กี่เล่าเรียนมา
ไก่
นานเนาะเจ้าทำงานเป็นปอ
ฮะ
น้ำหอม
สีสีคิ้วคิ้ว
พิการออกงาน
ข้าหอมกับขิง
อย่างก็ที่ไหนก็
วุ่นวายย่อยปากัน ตาแดงมีแฟนเป็นครูต้องผู้รักงาน
โม้มาใจ
ไอ้มีพายแฟนบอกกา กูกล้าเลือกกำให้
ใจ ยากลายแล้วเนาะ
ไหน
เจ้านั่งอย่างก็
ปลดปล่อย
หลิว
หลิว
ตัวน้องมาติดแต่แฟน
หลิวว่ากิ่วอีนี่ กิ่วแกนะเนาะ
แต่งตัวดีบ่มีตั้งสักแหก
ขอถึงบัดอกอีนี่
ตาอีแตกก็ย้อนกำว่าแฟน
ก็อีนี่เนี่ย
นา
นี่กัน
มีแฟน
อย่างก็
ตัวอย่าง
ฮักน้องห้อง วันอย่างตั้งสั่น
ต้องสั่งจัน
เนี่ยแกมีกะ
กูลืมอี
ส่งไปไหน
ก็เป็นสะใภ้นายกมันก็
แบบน้อยเดียว
ต้น
ตัวอะไรอี